คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งอะถามผมมา ซึ่งสรุปเนื้อหาได้ประมาณ มี Nahida C0 อยู่แล้วจะกดฮูเต๋า C0 1ทองต่อไปจะเลือกเปิดโฮมาหรือจะเปิด Nahida C1 ดีครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอริล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพี่นิกคนนี้คนเดิมเช่นเคยสำหรับเพื่อนๆคนใดมีปัญหาลังเลประมาณนี้อยู่ อยากได้ความเห็นเพื่อประกอบการตัดสินใจเพิ่มเติม คุณลองฟังคลิปนี้ดูนะครับ มันอาจจะทำให้คุณตัดสินใจอะไรอะไรได้ง่ายมากขึ้นครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกถูกคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ เติมถูกเติมคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
สำหรับคำถามที่ผมกล่าวมาแล้วข้างต้น ต้องตอบแบบนี้ครับว่าไม่ว่าจะเป็นการเลือกโฮมาหรือเลือก Nahida C1 มันมีเหตุผลรองรับอยู่ทั้งหมด เปิดฮูเต๋า C0 มาแล้วเลือกเปิดอาวุธประจำตัวน้องมาใส่ให้น้องถามว่า damage ที่น้องทำได้อะมันจะแรงขึ้นไหม มันแรงขึ้นแน่นอน แต่ฮูเต๋า C0 คุณเล่นได้ไหม ถ้าเกิดคุณเล่นได้และอยากเล่นน้องคุณก็กดมาเลยครับ เพราะอย่างไรก็ตามหอกโฮมามันเป็นอาวุธอเนกประสงค์อยู่แล้ว ให้ความแรง cri มาให้พลังชีวิตแก่ผู้ใส่ และยังแปลงค่าพลังชีวิตของผู้ใส่เป็นค่าพลังโจมตี มันก็หมายถึงตัวละครที่มีการคำนวณ damage ตามค่าพลังโจมตีทั้งหลาย สามารถใช้ฮานหอกเล่มนี้ได้แน่นอน ซึ่งในบางตัวละครใช้หอกโฮมาเทียบใน R1 เหมือนกัน อาจจะสร้าง damage ได้ไม่ต่างจากประจำตัวของตัวละครตัวนั้นเองด้วยครับ และถ้าเกิดเราเลือก Nahida C1 ล่ะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทราบกันดีว่า Nahida น่ะทรงคุณค่าในทีมไม้ขนาดไหน ปกติตัวน้องมีแค่ C0 ก็เก่งมากแล้ว แต่ถ้าเกิดเราสามารถปลดน้องถึง C ที่ 1 มันจะไปเสริมความสามารถของ skill ulti ให้นับธาตุไฟ ไฟฟ้าและก็น้ำเพิ่มขึ้นอย่างละหนึ่ง ปกติแล้วสภาวะ ulti ของน้อง Nahida นอกจากจะแจกค่าชำนาญธาตุแก่ตัวละครบนสนาม มันจะไปมีผลต่อ skill ธาตุของน้องด้วย ซึ่งผลที่ว่านี้มันจะปรากฏผลลัพธ์ตามธาตุตัวละครที่อยู่ในทีม ถ้าเกิดมีธาตุไฟ damage skill ธาตุของน้องจะแรงขึ้น ถ้าเกิดมีธาตุไฟฟ้าตัว skill ธาตุของน้องจะทำ damage ได้ถี่ขึ้น ถ้าเกิดมีธาตุน้ำ skill ulti ของน้องจะคงอยู่บนสนามนานขึ้น และ buff ที่ผมกล่าวมานี้มันจะส่งผลมากขึ้น เมื่อในทีมของน้อง Nahida ณขณะนั้น มีธาตุที่ตรงกับเงื่อนไขของ buff อยู่ 2 ตัวละครครับ อย่างไรก็ตามเกมนี้สามารถจัดทีมได้แค่ 4 ตัวละคร นับน้อง Nahida เข้าไปก็จะเหลือช่องว่างอยู่ 3 ตัวละคร มันจะหมายถึงเราจะได้ buff เต็มที่จากเอฟเฟกต์นี้แค่1 buff ส่วนอีก1 buff มันจะได้มาแต่มันจะได้มาไม่เต็มที่ หรือใครจะจัดทีมเอา buff แบบไม่เต็มที่ทั้ง 3 buff ก็ได้เช่นกัน แต่น้อง Nahida C1 ไม่ใช่ครับ ulti ของน้องมันนับธาตุไฟ ไฟฟ้าและก็น้ำมาแล้วหนึ่งคือนับให้มาแล้วหนึ่งธาตุสมมติว่าทีมนาฮิดะณขนาดนั้นไม่มีธาตุน้ำเลยแม้แต่ตัวเดียว แต่ ulti ของน้องก็ยังได้รับ buff เพิ่มระยะเวลาคงอยู่บนสนามแบบขั้นแรกเช่นกันครับ ด้วยเหตุนี้ทำให้น้องนาฮิดะ C1 damage เพิ่มขึ้นจาก C0 แน่นอน และยังสามารถจัดทีมเล่นกับ buff ของน้องได้ยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยเช่นกัน จากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเปิดโฮมาหรือเปิดน้องนาฮิดะ C1 เหตุผลมันมีรองรับอยู่ทั้งหมด และส่วนตัวถ้าเกิดตัวเลือกมันมีแค่2 choice นี้ ผมจะให้น้ำหนักไปทาง C1 น้องนาฮิดะมากกว่าครับอ้าวแล้วทำไมพี่นิกถึงคิดแบบนั้น ผมก็ต้องตอบตรงๆนะครับว่าผมวัดจากความรู้สึกเอา ทั้งโฮมาและนาฮิดะ C1 ประโยชน์มันคนละด้านกัน ดีไปคนละแบบทรงคุณค่าในด้านที่แตกต่างกัน แต่ความรู้สึกของผมถ้าเกิดมีเพียงแค่2 choice นี้ ผมรู้สึกว่าเปิดนาฮิดะ C1 มันจะคุ้มค่ามากกว่าครับ อีกเหตุผลหนึ่ง C1 มันเป็นทางผ่านสู่ C ที่ 2 และทุกคนก็รู้กันดีว่านาฮิดะ C2 ปฏิกิริยาธาตุไม้ในทีมนั้นน่ะจะสามารถสร้าง damage ได้มากขึ้นขนาดไหน แต่ถ้าหาก choice มันไม่ได้มีเพียงแค่2 choice นี้ ถามว่าน้องฮูเต๋าจำเป็นต้องใช้โฮมาไหม ผมมองว่าไม่จำเป็นนะครับ ไปใช้หอกดราก้อนเบนหรือหอก BP ก็ได้ แล้วน้องนาฮิดะจำเป็นต้องปลด C1 ไหม ผมก็พูดมาตั้งแต่ข้างต้นแล้วว่า C0 น้องก็เก่งมากแล้ว ฉะนั้นแล้วโดยเฉพาะสายฟรีหรือสายงบน้อย จะกดฮูเต๋ารอบนี้แล้วมีน้องนาฮิดะ C0 อยู่แล้ว Primogem ที่เหลือเม็ดสุ่มสีรุ้งที่เหลือผมมองว่าเก็บไว้ก่อนน่าจะดีกว่าครับ ในอนาคตอีกไม่ไกลชัสก้าก็จะมาเทพไฟก็จะมา พอถึงตรงจุดนั้นเราอาจจะนึกเสียใจ ว่าทำไมเราถึงเสีย Primogem ต้องเสียเม็ดสุ่มสีรุ้งไป เพื่อกดโฮมาหรือ C1 น้องนาฮิดะก็เป็นไปได้ครับ ถ้าเกิดมี 3 choice เหมือนกับโพสต์นี้ ผมก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่เลือก choice ที่ 3 แนะนำให้ข้ามไปก่อนครับ ขอขอบคุณทั้ง 843 คะแนน ที่เข้ามาตอบแบบสอบถามของโพสต์นี้นะครับสำหรับโพสต์นี้นั้นมันเป็นโพสต์ที่ผมไม่ได้จำกัดเวลา และก็ดูเหมือนว่ากราฟคะแนนผลคะแนนต่อจากนี้ มันก็จะอยู่ที่ราวๆนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ก็คงจะไม่ได้เยอะมากสำหรับใครที่มีคำถามอยู่ประมาณนี้และต้องการคำตอบ หรือสามารถใช้คำตอบคะแนนผลโหวตของโพสต์นี้ ตอบคำถามของคุณให้หายลังเลใจได้ ทางผู้จัดทำทางช่องของเราก็สุขใจมากมายแล้วครับ อย่างไรก็ตามโพสต์นี้อยู่ในแท็บชุมชนของช่องตำรากอลิล่าคุณสามารถเข้าไปอ่าน comment ใต้โพสต์นี้ได้ ซึ่งแต่ละ comment ก็จะมีความคิดมีความเห็นที่แตกต่างกัน แล้วเมื่อคุณอ่านหลายๆ comment คุณอาจจะหายลังเลใจกับตู้กาชาครึ่งหลัง 5.1 ก็เป็นไปได้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยสำหรับใครอยากจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถ comment มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะพูดเร็วไปบ้างพูดผิดพูดเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม super thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้ มันก็ทำให้ผมสุขใจ มากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกม คิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ